FIVB เลือกชัชชุอรติดเรื่องราวสุดประทับใจในศึกชิงแชมป์โลกถือเป็นสีสันที่เกิดขึ้นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม โดยในการแข่งขันสนามแรกที่อาร์เนม ประเทศเนเธอร์แลนด์ ทางเว็บไซต์ volleyball world ได้จัดประมวลภาพสุดประทับใจบางส่วนที่เกิดขึ้นในช่วง สาม วันแรกของการแข่งขัน ปรากฏว่าทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้เลือกรูปของชัชชุอร โมกศรี นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ทำแต้มได้มากสุดในเกมที่เอาชนะตุรกี สามต่อสอง เซต ติดเข้าทำเนียบด้วยหนึ่งภาพจากทั้งหมด สิบเก้า ภาพ พร้อมแคปชั่นว่า chatchu-on โมกศรี ทำ สามสิบสาม คะแนน ให้ไทยเอาชนะตุรกีไปได้แบบลุ้นระทึก สามต่อสอง ไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์ไหน รอยยิ้มของเธอก็ไม่เคยจางหาย สำหรับเรื่องราวความประทับใจทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลกที่ผ่านมาได้รับเสียงชื่นชมอย่างต่อเนื่อง ถึงการสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับแฟนๆ ที่ได้เห็นไปทั่วโลก จนทำให้หลายชาติปันใจมาเชียร์พวกเธอ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก siamnews ค่ะ